ไปส่งท้ายงานประจำปีที่จังหวัดชัยภูมิกันต่อค่ะสำหรับงานฉลองอนุสาวรีย์เจ้าพ่อพญาแลประจำอำเภอบ้านเขว้าจังหวัดชัยภูมิส่งท้ายงานได้อย่างสมบูรณ์แบบประชาชนหลั่งไหลไปเที่ยวงานอย่างบ่ขาดสายค่ะ บรรยากาศภายในงานฉลองอนุสาวรีย์เจ้าพ่อพญาแลประจำอำเภอบ้านเขว้าและงานบุญล้อมเขาใหญ่ผ้าไหมมัดมีของดีบ้านเขว้าประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ค่ะจัดขึ้นทุกปีในช่วงวันที่หนึ่งฮอดวันที่ห้ากุมภาพันธ์ตลอดทั้งวันนะคะก็มีกิจกรรมการแสดงการออกร้านจำหน่ายสินค้าโดยที่บริเวณบริเวณเวทีกลางค่ะ
ครับ
ก็มีการเดินแบบผ้าไหมไทยจากนี่แหละค่ะที่คุณผู้ชมเห็น
อื
นายแบบนางแบบกิติมศักดิ์
ม อ้าวตาหักแต่
ป๊าดมาเป็นตาหักแท้
<laughs> ตาหักแต่บางทีล่ะ
ชุดเราคือตาหักแท้
โอ้ นี่ไหมเด็กใส่ก็ดูดี เนี่ยครับ
บู๊ยทาแล้วยิ้มเนาะ
วัยรุ่นใส่ก็ดูดี
เป็นตาหักเป็นตาสื่อมาใส่เป็นตาเอามาหยอกอยู่บ้านพร้อมนะคะมีการประกวดเดินแบบผ้าไทยของน้องๆหนูๆช่วงอายุ
ครับ อื ม เออ
สิบสามฮอด สิบเจ็ด ปีคุณทอมมี่
นี่ <laughs> บางทีเราตาหักว่ะ <laughs> เลิฟเลิฟเออนี่
โดยส่ง ทำเออเลิฟๆด้วยนะคะหรือว่าเล่าเหลี่ยมตา
มาเลี้ยงแล้วใส่แว่นตาอยู่
ดี
ครับ
เป็นการส่งเสริมให้มีการสวมใส่ผ้าไทยบ่งบอกถึงอัตลักษณ์ความเป็นชาวอำเภอบ้านเขว้าได้เป็นอย่างดีค่ะ
โอ้ครับ และที่ขาดไม่ได้ไฮไลท์สำคัญของงานนี้ของวันสุดท้ายก็คือ
อีหยังคะ
อยู่บริเวณที่จัดงานเนี่ยครับ ก็คือการ ประกาศรางวัลและคุณนิชาลุ้นรางวัล้
โอ นี่บอกค่ะ
แม่นครับเนี่ยล่วงรางวัลนี่แหละโอ้ยเนาะรางวัลเป็นบัตรรางวัลละหนึ่งร้อยบาทครับ ซึ่งรายได้จากการจัดงานนี่แหละครับ ก็จะไปสมทบเข้ากองทุนเจ้าพ่อพระยาแลประจำปี แล้วก็เป็นการช่วยเหลือกลุ่มคนที่มีความเดือดร้อนนะครับ พี่น้องประชาชนในพื้นที่ ด้านผู้ที่ได้รางวัลที่หนึ่งครับ รางวัลออกแล้วคุณนิชา
ค่ะ ผู้ใดน้อค่ะ
เป็นหนุ่มวัยห้าสิบห้าปีครับ คุณปัญญาแสงทอง
อื
เป็นชาวบ้านบ้านหวาดเตาครับ
ม
ตำบลผู้แล่นคา อำเภอบ้านเขว้า จังหวัดชัยภูมิ เดินทางมาลุ้นรางวัลกับภรรยาเรานั่นแหละครับ นี่ยิ้มเปื่อยๆอยู่เนี่ยครับ
ค่ะ
เป็นผู้โชคดีรับรางวัลรถกระบะหนึ่งคันผมเลยครับ
ค่ะ
โอ้ย จากการสอบถามคุณพี่ปัญญาบอกว่าได้ซื้อสลากเจ้าพ่อไฮโซกเพียงสามใบเท่านั้น
โอ
บ่คิดว่า
้สามร้อยบาท
สามสามร้อยบาทแล้วบ่คิดว่าสิถือพร้อม
ค่ะ
ซื้อเป็นการซอยเอาบุญระวังสิครับ
ค่ะ
แต่ว่าก็ได้รางวัลใหญ่เป็นรถกระบะดีใจน้ำเล่าแน่
นี่แหละค่ะคนใจบุญก็ได้เนาะอู้ขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ
โอ้เบิ่งที่ล่ะ โอ
ตอนมามาอาจจะมาน้ำมูเนี่ยตอนกลับได้ขับรถกระบะกลับบ้านนะคะดีใจน้ำเนาะ
้ ครับ มาเที่ยวมาเอาบุญ
ค่ะ
พาแฟนมาเที่ยวเอาบุญ ซื้ออาซื้อซื้อซอยเพิ่นเพอพนบว่าเงินเงินส่วนหนึ่งก็สิเอาไปซอยเหลือพี่น้อง
ค่ะ อืม ค่ะ
ได้รางวัลซ้ำ
แม่นค่ะดีใจน้ำเด้อค่ะ
เพราะฉะนั้นเฮา